โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่จะเป็นคลิปนะฮะวิดีโอนะครับ ก็วันนี้เราอย่างที่เห็นข้างหลังนี้เลยนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์หุ้น SELIC นะครับทำไมต้องเป็นตัวนี้นะครับ มีเพื่อนหลายๆท่านนะครับเรียกร้องให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยทำไม มันถึงวิ่งได้อย่าง สวยสดงดงามนะครับนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูก่อนทำไมต้องวิเคราะห์ตัวนี้ด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆที่ เป็นสมาชิก Xbot นะครับ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับผ่านตัวบอทไลน์เนาะนะครับ จะเป็นวันที่ พฤหัสนะครับพฤหัสที่มันเตือนมานะครับ ก็ ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณช่วงเที่ยงนะครับ เที่ยง 10 นะครับ ซึ่งแท่งก็ต้องบอกว่า สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆ ก็คือเหมาะที่จะเข้าซื้อนะครับ เป็นแท่งที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมเขียนเครื่องหมายเอาไว้นะครับ แล้วเรามาดู ผลของมันนิดนึงนะครับ ว่าวันนี้ที่ปิดวันศุกร์เนี่ยนะครับ ผมอัด ตอนประมาณเที่ยงคืนนะตลาดก็ปิดไปแล้วเนี่ยนะครับ เราลองดูนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับกับหุ้น SELIC นะครับ อันนี้ผมใช้Trading View นะครับ ก็เป็น ชาร์ต ที่ฟรีนะครับ ใช้งานได้อย่าง ดีทีเดียวนะ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ รอโหลดนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ SELIC เลยนะครับ ก็วันนี้ วิ่งจากวันก่อนเนี่ยนะครับ ที่เตือนมาน่าจะประมาณแถวๆ2.90 บาท นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะฮะ ก็เป็นแท่งเขียวยาวขึ้นไปเลยนะครับ ทำไฮอยู่ที่2บาทมันโทษฮะ3.26 บาทนะครับ แล้วก็มาปิดที่3.18 บาท ซึ่งก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะสำหรับคนที่ มี SELIC ก็ดีใจด้วยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันก็คือว่า แล้วทำไมต้องเตือนนะครับ เพราะว่า หุ้นที่อยู่ใน Xbot นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ ถูกคัดกรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นหุ้นที่ growth นะฮะ แล้วก็มีพื้นฐานดีนะครับ ก็เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งวิเคราะห์เองนะครับ พอเตือนมาก็ให้มั่นใจได้เลยว่ามันเป็นหุ้นชั้นดีอยู่แล้วนะครับมาดูกันว่ามันดียังไงเนาะนะครับ SELIC นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยนะครับ จริงๆธุรกิจเขาไม่ได้ สลับซับซ้อนอะไรมากนะฮะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ กาวนะครับผลิตและก็ขายนะครับซึ่งจะมีบริษัทย่อยเนี่ยคอยเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายให้นะครับนะกาวเนี่ยมีหลายประเภทนะฮะเดี๋ยวเราไปลง detail กันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ถ้าดู detail นะครับผมขอแยกตาม แบ่งตามรายได้นะครับเพราะว่ามันจะได้เพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ง่ายขึ้นนะครับนะ เขาขายนะทั้งในและต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าในประเทศเนี่ยครึ่งหนึ่งประเทศต่างประเทศครึ่งหนึ่งนะครับนะเหลื่อมกันไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัว Product นะฮะตัว Product แยกตาม Product เลยนะครับสีเหลืองๆเนี่ยนะครับทำยอดขายได้ประมาณ300กว่าล้านนะครับยอดขายรวมๆแล้วของบริษัทนี้อยู่ประมาณ500กว่าๆนะครับ300กว่าล้านคิดเป็น 59% เนี่ย จะเป็นกาวประเภทที่เรียกว่า Solvent Base นะครับให้นึกถึงกาวเฟอร์นิเจอร์กาวที่แบบเป็นเหลืองๆอ่ะนะครับ เคยเห็นไหมพวกกาวแบบ ที่ต้องการ ความคงทนมากๆนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น Solvent Base นะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะใช้ในงานอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่นะครับนะก็ผลิตเยอะสุดนะครับแล้วก็ยอดขายเยอะสุดนะฮะ ส่วนตัวที่2นะฮะไล่ลงมานะครับก็เป็นกาว Hot Melt นะครับ 33% นะครับยอดขายโดยรวมนะ ถ้าให้นึกถึงก็นึกถึงภาพนี้เลยฮะเป็นกาวแท่งนะครับต้องใช้ความร้อนนะครับในการละลายแล้วก็มันจะยึดติดก็ต่อเมื่อมันเย็นแล้วนะครับ เหมือนกาวที่ยิงปืนไฟฟ้านะครับนะก็อันนี้ยัดเข้าไปแล้วก็ให้มันละลายออกมานะครับก็ใช้ในงานบ้านได้นะครับก็สะดวกดีนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ยอดขายประมาณ40 กว่าล้านนะครับหรือประมาณ 7% นะครับไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเป็นกาว water base นะครับ ซึ่งต่างจาก solvent base ก็คือว่าตัวทำละลายเนี่ยจะเป็นน้ำนั่นเองนะครับ ข้อดีของมันคือ ปลอดภัยนะครับไม่เหม็นนะครับแล้วก็ ทั้งคนใช้ทั้งคนผลิตนะครับปลอดภัยไม่เขาเรียกว่าไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับไม่เหมือนตัวกาว solvent นะฮะนะครับก็เป็นอะไรลักษณะนั้นกาวอุตสาหกรรมที่ใช้บ่อยๆนะครับก็เช่นพวกฉลากนะครับหรือเป็นพวก บรรจุภัณฑ์หรือว่ากลุ่มที่เป็นอาหารเครื่องดื่มอะไรพวกนี้จะใช้พวก water base เยอะนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับกลุ่มลูกค้านะก็อย่างที่บอกเลยนะครับโรงงานเฟอร์นิเจอร์กล่องบรรจุภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับประมาณนี้ ขายไปทั้งขายเองตรงเข้าโรงงานแล้วก็มีตัวแทนจัดจำหน่ายด้วยนะครับนะอันนี้คือช่องทางการจัดจำหน่ายของเขานะครับเรามาดูผลงานการดำเนินงานเขานิดนึงนะครับ ทุกคนอาจจะงงนะฮะเหมือนกราฟนะครับที่ labhoon เนี่ยนะครับได้ ชอบมานานแล้วนะครับถ้าใครตาม labhoon ก็จะรู้ดีว่า labhoon ก็วิเคราะห์ตัวนี้บ่อยมากนะครับสำหรับ Gulf นะครับก็ต้องบอกว่า เพื่อนๆที่ตาม labhoon นะครับแน่นอน Xbot เตือนอยู่แล้วนะ ก็ยินดีด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะ break high แล้วนะครับตอนนั้นจำได้เลยนะครับ วิเคราะห์ครั้งแรกนะครับก็อยู่ประมาณช่วง 60 กว่าบาทนะครับ66 ประมาณ 66 67 ประมาณนี้นะครับหรือ max สุดก็ประมาณ 70 กว่าเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ 95.5 นะครับก็ดีใจด้วยนะซึ่ง งบออกมาของ Gulf เนี่ยก็ดูเฮ้ยทำไมกำไรนิดหน่อยไม่เยอะนะครับแล้วก็ปันผลน้อยมากนะครับแต่ทุกคนอาจจะงงนะครับก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆต้องไปวิเคราะห์ดีๆนะครับซึ่งมันเป็นเคสคล้ายๆกับ SELIC เนี่ยแหละนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่างบการเงินนะครับยอดขายก็ไม่ได้โตนะฮะแล้วยังขาดทุนอีกต่างหากในปี 61 นะครับขาดทุนถึง 10 ล้านนะฮะ ถ้าเราวิเคราะห์เจาะลึกลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า เขา ขาดทุนจากรายการพิเศษนะครับคำอธิบายงบมีอยู่แล้วนะลองไปนั่งอ่านดูนะครับ เขาไปซื้อกิจการนะครับก็คือ PMC นะครับมีค่าใช้จ่ายในการซื้อกิจการเนี่ยประมาณ 20 กว่าล้านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบวกกลับเข้าไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขากำไรอยู่ 10 ล้านนะครับแต่แนวโน้มมันก็ดูลดลง แนวโน้มก็ดูลดลงแต่ทำไม มันขึ้นนะฮะก็มี2เหตุการณ์นะครับ2 story นะครับ story แรกนะครับก็คือเกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงปี 60 นะครับนั่นคือบริษัทเนี่ยพยายามปรับปรุงนะครับไม่ปรับปรุงสิเป็นการซื้อเครื่องจักรใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับถึง 3 เครื่องนะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็น High Performance นะครับแต่ตัวเนี้ย มันดูแล้วไม่เห็นส่งผลมาในงบปี 61 เลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณผลิต High Performance นะครับ Product คุณจะต้องขายได้ Margin มากขึ้นเพราะนั้น Gross Profit Margin ในปี 61 เนี่ยควรจะเยอะ แต่นี่กลับเป็นว่า Gross Profit Margin ลดลงอย่างปี 59 อยู่ 29% นะครับปี 60 25 แล้วก็ปี 61 23 มันควรจะโชว์ที่ปี 61 มันควรจะเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมว่าบริษัทต้องควรปรับปรุงนิดหนึ่งนะครับนะ โอเค story ตัวที่2นะฮะ พลาดไม่ได้เลยก็คือสิ่งที่คุณรู้แหละนะครับว่าเฮ้ยเขามีค่าใช้จ่ายพิเศษจากการ take กิจการเอ้ยกิจการนี้มันคืออะไรนะครับ PMC นะครับมาดูกันนิดนึงนะฮะ PMC นะครับSELIC เนี่ยก็เข้าไป take อยู่ทั้งหมดเลยนะครับ 100% นะครับ PMC กลุ่ม PMC เนี่ยมี 2 บริษัทนะครับ PMCT ตัวนี้จะเป็นฝ่ายผลิตนะครับ แล้วก็ PMCS ตัวนี้จะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายที่ตั้งอยู่สิงคโปร์นะครับ ก็มีส่งออกด้วยนะฮะ ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Water Base นะฮะถ้าไม่ผิดนะถูกต้องนะผมมีโน้ตไว้ให้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ Water Base ซึ่งมันจะมาเสริมตัว SELIC นะครับ เพราะว่า SELIC เนี่ย Water Base เนี่ยทำน้อยมากนะครับทำน้อยมากทำอยู่ปีปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 40% แต่มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นคุณจะเห็นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของมอกต่างๆเนี่ยเขาห่วงใยเรื่องของสุขภาพคนใช้มากขึ้นนะครับ รวมถึงคนที่ผลิตด้วยนะครับ product ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น paint นะครับ ที่เป็นสีทาอาคารบ้านเรือนนะครับ เขาพยายามจะปรับเปลี่ยนให้มาเป็นสูตรน้ำเกือบทั้งหมดนะครับ เทรนด์มันมาแบบนั้นนะ โอเค ซึ่งก็มองว่าดีนะครับ การที่SELIC เข้าไป take กิจการบริษัทนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูงบการเงินของ ทั้ง 2 บริษัทที่เป็นบริษัททั้งผลิตและก็จัดจำหน่ายนะครับ เขามีงบให้ปี 58 59 60 นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ากำไรนะครับดีทีเดียวนะ ดีทีเดียว กำไรถ้าเราดูbottom line เลยนะ66 ล้านในปี 58 59 ล้านในปี ไม่ฮะ ปี 59 เนี่ย 67 ล้านนะครับ ปี 60 นี่ 89 ล้านก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็อยู่ใน range ประมาณนี้นะครับ 60-80 ล้านนะครับ ไม่น่าจะมีกำไรพิเศษ เพราะว่ามันแนวโน้มมันชัดเจนนะครับ ไม่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ เรื่องของหนี้ ผมไม่ได้copy มานะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยหนี้กับทุนเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่ไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ 1 เท่าเท่านั้นเองนะครับ DE นะครับ ก็ ลองไป ค้นหาดูในข่าวของบริษัทก็ได้นะครับนะ โอเคมาดูบริษัทที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ก็กำไร bottom line เนี่ยอยู่ประมาณสัก 10 กว่าล้านนะครับ ปี 58 13 ปี 59 10 ล้าน แล้วก็ปี 60 เพียง 9 ล้านนะครับ ก็ดูลดลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ มองว่าก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะครับ อยู่ในระดับที่โอเคนะครับ แต่เรามาดูแล้วเนี่ยนะครับ ถ้า book เข้ามาเลยนะครับในช่วง มัก โทษฮะ Q1 นะครับ 62 นะฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จไปเมื่อวันที่ 4 มกราคม 62 เพราะนั้นงบการเงินของ PMC เนี่ยครับจะ book เข้าไปเลยนะครับ ตีคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็น่าจะอยู่สักประมาณ 90 ล้าน 80-90 ล้านนะครับ เราเดานะ เราเดา 80-90 ล้าน book เข้าไปเลยเนี่ย มันจะทำให้งบการเงินของ SELIC นะครับเติบโตเยอะมากนะครับเพราะว่า SELIC เนี่ย bottom line อยู่ประมาณ30 ล้าน18 ล้านนะครับอยู่ range ประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพียงแค่10 ล้านเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าอันนี้ต้นคลิปคุณรู้แล้วนะว่ามันเป็นมีการขาดทุนพิเศษนะครับมันดูจะลดลงซะด้วยซ้ำแล้วการที่จาก10 ล้าน boost ขึ้นไปถึง90 ล้านเนี่ยมันโตถึง9 เท่านะครับเพราะนั้นไม่แปลกนะครับที่ราคาหุ้นเนี่ยมันถึงตอบรับในเชิงนะครับเดี๋ยว ให้ดู SELIC นะครับ เมื่อกี้กราฟนะฮะ ดู SELIC นิดนึงนะครับก็ดูจะเป็นเทรนด์นะครับมาตั้งแต่ช่วงธันวาที่งบปีกำลังจะออกนะครับเห็นไหมงบปีกำลังจะออกแต่กราฟทำไมฮะเป็นขาขึ้นนี่มันผิดปกติมากๆนะแล้ว เหมือนตลาดจะรู้ว่าเป็นการขาดทุนพิเศษแต่ ขาดทุนพิเศษก็แล้วแต่กำไรมันดันลดลงแต่ราคาหุ้นกลับสวนทางเพราะนั้นก็คือเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละนะครับก็คือการ book กำไรที่เข้ามาอย่างมหาศาลนะครับถึง9เท่านะครับเพื่อนๆต้องลองไปตั้งดูนะครับแต่ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ รู้ก่อนนะครับก็คือตัว Xbot ช่วยเตือนให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะฮะ มีตัวหนึ่งนะครับในอดีตที่labhoonเคยวิเคราะห์ไว้นะครับและเป็นเคสคล้ายๆกันนั่นก็คือ WICE นะครับ WICE นะครับ ผมเอากราฟราคาย้อนหลังมาให้ดูนะฮะตอนที่เขา take กิจการนะครับ Sun Express 70% เนี่ยนะครับกำไรคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ จะทำให้ WICE เนี่ยโตมาเยอะมากนะครับ นะฮะราคาหุ้นเนี่ยจากวิ่งจากตอนนั้นปี 2016 เนาะนะครับก็วิ่งขึ้นมาจาก แถวแถว2บาทกว่านะครับวิ่งยาวไปเลยนะครับจนถึง4บาทกว่านะครับก็เกือบ 100% นะแล้วก็มา take กิจการ Universal อีก 80% คราวนี้ก็วิ่งทะลุขึ้นไปถึง7บาท เกิน7บาท50อีกนะครับเนี่ยคือลักษณะโมเดลคล้ายๆกันคือการ take กิจการแล้วก็ book กำไรเข้ามา แต่ก็มีหลายหลายหุ้นเหมือนกันที่ทำแล้วราคาหุ้นไม่ขึ้นนะครับก็ต้อง พิจารณาเป็นเคสไปนะครับอาจจะดูกราฟคอยช่วยด้วยเงี่ยวหูฟังตลาดดูซิว่าเขาเล่นหรือไม่เล่นนะครับเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะครับนะประมาณนี้เนาะโอเคครับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เบาๆนะครับแล้วก็ได้รู้ถึง story ได้รู้ถึงงบการเงินที่ ดูจะขัดกับราคาหุ้นนะฮะก็หวังว่าจะได้หวังว่าเพื่อนๆจะมีได้ประโยชน์ไปนะฮะนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับผมนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจตัว Xbot นะครับก็ติดต่อ inbox มาได้นะครับนะก็ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับโอเควันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคราวหน้านะครับนะโอเคสวัสดีครับ